ส่วนนวัตกรรมยานยนต์เนี่ยโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยถือว่าล้ำขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะแต่พื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาก่อนนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
โดยทางคุณผ่องพันธ์กัลประวิทย์นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เป็นประธานพิธีเปิดอบรมหลักสูตรการติดตั้ง EV Charger แบบ Normal ให้แก่ช่างไฟฟ้ามืออาชีพ ภายใต้โครงการสร้างความปลอดภัยจากระบบไฟฟ้า และมีคุณภาพชีวิตที่ดีประจำปี 63 จำนวน 2 รุ่นนะครับระหว่างวันที่ 2 กับ 3 กรกฎาคม ห้องเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะฮะที่ทำการเพลินจิตนี่คือสถานที่จัดงานนะครับ ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวเนี่ยจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าและการอัดประจุไฟฟ้า รวมไปถึงกฎหมายมาตรฐานและข้อกำหนดต่างๆนะครับให้มีประสิทธิภาพและการปลอดภัยมากขึ้น โดยจะมีการฝึกอบรมช่างนะครับแล้วก็ได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นการต่อยอดพัฒนาช่างฝีมือเพื่อรองรับแนวโน้มการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนะครับ รวมถึงเตรียมให้บริการด้านไฟฟ้าแบบครบวงจรผ่านแอปพลิเคชัน MEA eFix นะครับ เสริมสร้างรายได้ให้แก่ช่างไฟฟ้าในโครงการอีกทั้งยังเป็นเครือข่ายตัวแทน MEA ในการให้บริการประชาชนภายในที่พักอาศัยพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการด้วยนะครับ
นี่ครับเราต้องการเพิ่มศักยภาพของช่างไฟฟ้ามืออาชีพที่เขามีใบรับรองช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งเนี่ยให้มีความสามารถในการติดตั้ง charger แบบ normal นะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้เขาแล้วก็ให้เขาสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนะจากโครงการนี้ครับในการ